บทนำ ตำนานสองล้อที่ไม่มีวันตาย Honda Super Cub คือชื่อที่อยู่ในใจคนไทยมายาวนานกว่า หกสิบ ปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ตำนานสองล้อคันนี้ได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Honda ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Super Cub ไว้อย่างเหนียวแน่น แต่เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่หลงใหลในกลิ่นอายของยุค หกสิบ เอส พร้อมกับความสะดวกสบายของโลกยุคดิจิทัล รุ่นนี้ถือว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ขีดขีดขีด ดีไซน์ที่ผสมผสานอดีตและอนาคต รูปลักษณ์ของ สองพันยี่สิบหก Honda Super Cub ยังคงเอกลักษณ์ของตัวถังทรง กระบอกไข่ อันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิม แต่มีการปรับปรุงเล็กน้อยให้ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงกลมได้รับการอัปเกรดให้สว่างและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็ใช้เทคโนโลยีเลดทั้งหมดตัวเบาะยังคงเป็นแบบแยก สอง ตอนที่ให้ความรู้สึกคลาสสิก แต่ปรับวัสดุให้ทนทานและนั่งสบายยิ่งขึ้น ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วถูกดีไซน์ใหม่เพื่อเพิ่มเสถียรภาพขณะขับขี่ สีตัวรถมีให้เลือกทั้งแบบ two-tone และสีพิเศษ limited ที่เน้นความหรูหราแต่ยังคงกลิ่นอายวินเทจ ขีดขีดขีด ขุมพลังใหม่ประหยัดกว่าเดิม ภายใต้ดีไซน์คลาสสิกนั้น สองพันยี่สิบหก Super Cub มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า เรียบร้อยระบบส่งกำลังยังคงเป็นเกียร์ สี่ สปีดแบบหมุนวนที่หลายคนคุ้นเคย แต่การปรับจูนใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น เหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางใกล้ไกล โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่ที่การประหยัดเชื้อเพลิงและความคล่องตัวคือหัวใจสำคัญ ขีดขีดขีด เทคโนโลยีอัจฉริยะในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงคือการติดตั้ง Smart Key System แบบใหม่ที่สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ รวมถึงระบบกันขโมย Immobilizer ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกแสดงข้อมูลครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆสำหรับรุ่นพิเศษยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สำหรับสมาร์ทโฟน และฟังก์ชันเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Honda ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถ ตรวจสอบตำแหน่งและดูประวัติการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ ขีดขีดขีด ความคุ้มค่าที่มากกว่าแค่ความเท่ สิ่งที่ทำให้ Honda Super Cub อยู่เหนือกาลเวลาไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่คือความคุ้มค่าที่มากับชื่อเสียงของความทนทาน ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาได้ง่าย และสามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันหรือเป็นของสะสม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมาพร้อมการรับประกันที่ครอบคลุม และมีศูนย์บริการพร้อมช่างผู้ชำนาญทั่วประเทศ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเข้าถึงง่ายและคุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหายานพาหนะที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ขีดขีดขีด บทสรุป Super Cub สองพันยี่สิบหก คือตำนานที่มีชีวิต สำหรับใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ให้ทั้งความคลาสสิก เทคโนโลยีสมัยใหม่ความทนทานและความคุ้มค่า สองพันยี่สิบหก Honda Super Cub คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรุ่นเดิมหรือคนรุ่นใหม่ที่หลงใหลในสไตล์เรโทร คันนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งวัฒนธรรมและเรื่องราวที่ยังคงโลดแล่นอยู่บนท้องถนนจนถึงวันนี้